อืมเที่ยวมัน เอามันเห็นหุงถึงบ่ใช่
เห็นเนาะ
บ่แม่นจะบ่
ไปเบิ่งในกล้อง
แจ้ง
มันมาว่านมือ
สวัสดีครับ
เห็นมันถือมาอยู่
เพื่อนๆครับพี่น้องตื่นเช้าวันที่ยี่สิบห้ามกราครับ
เดี๋ยวอยู่ในตู้เย็นมันเฮ็ดอิหยัง
ตีห้าเศษๆครับตีห้า
อยากลาบก็มาลาบไว้
สี่สิบ ประมาณนี้ครับ
ลาบอยู่
ได้ฟิงไฟ
ปล่อยหอยพร้อม
เอาไออุ่นก่อนพี่น้องตอนเช้าๆ
เห็นเห็นเห็นบ่นี่สวัสดีครับ
เห็น เห็นแล้วเนาะ
บ่ ทักทายยามมื้อเช้าว่า
เออทักทายยามมื้อเช้า
ผิงไฟ
ท่านรองเทศบาลดอนเปียงเพิ่นมาฟิงไฟครับ
มา มาแต่หน้าแล้ว มาแต่หน้าแล้วเย็น
ตื่นเดึกลุกเช้านี่คือซุมชนบ้านสังแป้นครับ
เขาได้หลายอยู่ป่า
ได้หลายเติบอยู่
ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ตื่น
อากาศดีครับมื้อนี้บ่ค่อยหนาวครับ
ตื่นเช้า ตื่นเช้าได้งานหลาย
พอ ไปพอมาได้ครับพี่น้อง
ตื่นเช้าได้งานน้อย
คือบ่เห็นผู้ใหญ่บ้านหน้าโน่นนั่นคือบ่เห็นมาเที่ยเดียว
เออ ธรรมดาแล้ว
ที่นอนกอดหมอนนอนหนาวอยู่พุ่นน่ะบ่อยู่พุ่นน่ะบ่เห็นมาบ่โผล่หน้ามาโดนเลย
อืม ครับนี่แหละครับคือ ภาคอีสานครับ
ตัวที่คือบ่
จังหวัดสกลนครเฮา
โอ้ยสินอน
มันไปติดบ่
คือสินอนบ่หลับเนาะตื่นขึ้นมาก็มาบ้านโลดเนาะ
หนาวจัดอยู่ครับแต่ มื้อนี้บ่ปานใดครับมื้อนี้ ถือว่า <laughs> บ่หนาวครับพี่น้องอากาศเย็น หมอกบางๆครับ
โอ้ยมันสิบางสวยจังหน่อยมึงแหน่หนาวจิต
มันบ่ย้อนใส่ข้าแม่นก็สิว่าบาง
สวยออกมา
<laughs> ถ้ามันหนาอยู่ในข้าปกเปียกเปียกมันน้ำฝนหมดนี่ ครับก็ประมาณนี้พี่น้อง ขอขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคนเพื่อนๆ <coughs> ที่เขามาเป็นกำลังใจ แวะเข้ามาทักทายกันครับ ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัวครับผม วันที่หนึ่งที่สิบหกก็ให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้อง รางวัลรัฐบาล สวัสดีครับทุกคนครับ